นี่มาบ่หลายพี่น้องครับ มีแต่ปลาสร้อยอย่างเดียวเลยมื้อนี้ ผลงานการใส่ด่างเด้อพี่น้องเนี่ย เอาพอได้กินลองเบิ่งซะก่อน ทำความสะอาดดีจักหน่อยก่อนพี่น้อง โอ้ เต็มท้องอาญะเลย ไข่ก็ได้ ฟ้าฮ้องพ้อฟ้ามาแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้ฟ้าฝนชลทานเนาะ โอ้ย หม่องส่วนแซ่บเด้พี่น้องเด้ นี่ไว้ก่อน บ่ เนื้อตันๆ เด้ ใส่หม้อเข้าไปเลยพี่น้อง นะ บ่ดีบ่ได้เรียนเนาะพี่น้อง ใส่ถุงพลาสติกมาครับ โอ้ย เดี๋ยวนี้หอดไข่เนาะ ว่าอยู่เนาะ เอา กันออกดีๆ ก่อน เขย่า เขย่า อุ้ย มันลาบปลาเนาะ ไข่มดแดงเนาะพี่น้องเอ้ย ไข่ทั้งแม่ปิ้งก็ป้องกันหั่นนี่ นี่ปล่อยไว้ดีก่อน โอ้ย โอ้ย สิลาบปลาเว้ยพี่น้อง มันลาบไข่มดแดงเอาติฮะนี่ โอ้ย ก็สิปั้นน้ำมันปั้นบ่ออกเด้อพี่น้องเอ้ย บัดนี้ เวียนหัวจักหน่อยครับ บ่มีหยังดอก สั่นมดแดงออกซะก่อน เอ้ย เอาแบบสดๆ จังซี่เลย ถ้าปั้นออกจักหน่อยก็ดีกันเด้อ เอาออกบ่ ออกอยู่ดิพี่น้อง นั่น เดี๋ยวปั้นข้างนอกซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ปั้นจักเล็กจักน้อยอยู่พี่น้อง ได้ยินเสียงก็พอแล้ว ลงไปเลยครับ บัดนี้ เยอะ หั่นหอมแดงครับพี่น้อง ตอนโคโลเคเลโลดก็ได้หย่ำน้ำแม่ผมว่าแม่ หั่นพริกสดลงไปอีก เดี๋ยวได้หลายตัวก่อนนะพี่น้องเด้ออันนี้เป็นใบบักเวอร์นะครับ เครื่องเคียงหั่นลงไป นั้นพอๆตัวก่อนนะครับ ใบเวอร์กับหอมหัวแดงครับพี่น้องครับ ใส่ลงไปเลย ต่อไปกะ ใส่เข้าไปก่อนแป้งนัว โอ้คือหลายตัวเนาะป่ะ <laughs> สูตรเขาของผมนะครับใส่หลายแซ่บหลาย ปลาลงไปน้อยหนึ่ง เอาละป่ะ บ่แซ่บให้มันหูไป ก้อยปลาสอยใส่ไข่มดแดงพี่น้อง <laughs> กะว่ากินทีเดียวนี่ได้ทุกอย่างเลยหมด โอ้ยมันไข่มดแดง โอ้โหจะค้ำกัน เสียมพี่น้องเสียม ว้า แล้วละ พร้อมเสิร์ฟครับ อันนี้จะได้ตามคำขอเลยเด้อครับเด้อ FC ของพรานศักดิ์เนาะครับเนาะเพิ่นอยากเห็นต้นบักเฟียงป่าว่าซั่นว่า อันนี้อยู่หลังบ้านครับนี่ ยังบ่ได้อันเฮ็ดหยังก่ะ ตกแต่งยังให้ดีปานใด ค่อนข้างสิรกจักหน่อย ทั้งผักกฐินนะครับ นี่นะต้นบักเฟียงป่าเป็นต้นจังซี่ครับ ใบที่เป็นใบสวยๆดอก ตัวหอม โอ้เดี๋ยวเก็บไปนำซะก่อน <laughs> กินกับก้อยปลาซั่นแหล้วอันนี้ยอดอ่อนๆกำลังขึ้นใหม่ครับนี่ โอ้หอมมากครับดิ เนี่ย เก็บเอาสดๆจากต้นเลยครับ นี่ต้นมันมีอยู่แค่นี้ดิ ต้นมันใหญ่ปานใด นี่ครับลำต้นของเพิ่นนะครับ อันนี้เป็นออกสีจังซี่เลย ออกจังไงนะเนี่ย เพราะว่าผมได้ตอนมาก็หลายรอบแล้วก็เลยแตกหน่อแตกแขนงออกมาครับ นี่ นี่กินได้นี่ เอาล่ามผมยังเทิงบ่มันนั่นดอกพี่น้อง อันนี้เอาไว้เท้ามิ่ม <laughs> บวบแห้ง <laughs> เป็นเฟื่อยขึ้นมาเลย นี่อ่อนๆ นี่เสีย เอ้ย อ่อนสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ ทั้งเทิงพุ่นน่ะ กำลังสิขึ้นไปเรื่อยๆ อยู่ มานี่กันนะ มันอ่อนๆ เออ นี่ครับ มูลเขามาฮอดผักอีเลิศครับพี่น้อง <laughs> ปลูกไว้ว่ามันอย่างเนี้ยไว้เพื่อไว้กินเนี่ยครับ หรือใบชะพลูติ มูลเขามานี่เลยแหละ เดี๋ยวกินกับลาบกับก้อยจักหน่อยหนึ่ง แตกแขนงมาหลายเติบเรื่อยพี่น้อง มาฮอดชนแดนพี่แล้ว นี่ครับ นี่ก็แม่นตัวนี้ เฟื่องป่าคักเลยพี่น้องเอ้ย บางทีมันเกิดได้ป่าเนี่ย อันนี้มันตูมฝรั่งพี่น้อง โอ้ ขอขามมาตั้งอย่างน้อยเด้อ ผักของเจ้าคือบ่เก็บกินโลดเนี่ย มันหล่นมาหลายอยู่ อ้าว เฟื่องป่าก็มาตูมฝรั่งอีก เอ้า <laughs> มีคนบอกส้มบักนาวโห่พี่น้องเอ้ย บักนาวโห่พอนะ โตกินแล้วมันออก มันมียาง โตออกส้มคักพี่น้องครับ ล้วนแล้วแต่ผักกับลาบครับพี่น้องครับ เฟื่องป่า ผักอีเลิศ กับใบตูมต่างประเทศพะนะว่า จักจังได๋บุ มันซื้ออีหยังบุนี่ก็ได้ โอ้ คักพี่น้อง เตรียมผักกับผักแกล้มนะครับเนาะ อันนี้ก็ตาม FC เพิ่นขอเด้อครับเด้อ แต่ว่าก็ได้กินมาดูอยู่ดอก แต่ว่าต้องเฮ็ดไอ้พิถีพิถันจักหน่อยหนึ่ง บ่มีหยังดอก ก้างมันหลาย อู้ ตาก แต่ปลาคาบของนะครับบัดนี้ โอ้ ลักษณะโตมันสิเป็นจังซี่ครับ แดดเดียว ว้ามันสิคักอยู่ที่หั่น เอ้ย มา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 เอาไปกินนำกัน ผู้ใดมัก กระทะฮ้อนๆพี่น้อง มันยังไม่ใส่เลยนะ พอกัน มันยังมีอยู่เลย โอ้ยไปอย่างเดียวนะหลังบ้านของผมครับ ใส่เตาฟืนอย่างดี ลักษณะที่เป็นยังไง ติดตามมาอีกหน้อยนึงครับ ว้า กรอบดีคักเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ครับ ไปกันตอนต่อไปครับพี่น้อง ใส่รสดีลงไป ใส่หลายก็เค็ม <laughs> เอาพอประมาณพอพี่น้อง แถมไทยพี่น้องครับ มะเขือคืนใส่ลงไปเลย จะคืนบ่คืนเดี๋ยว มันจะว่าเขียว เหนียวเหนียว ลองชิมดูตัวกัน นี่ครับ ว้า แซ่บอยู่ พร้อมเสิร์ฟครับ มาครับมาปะเนี่ย คักเลยอาหารการกิน ผมหมอก็เลยสไตล์ของผม <laughs> นี่ครับ คักเลย บาดโธ่ แล้วเปิดของเขาพี่น้อง โอ้ คนนึงก็ให้เจ้าที่ทางเพิ่นนำเพิ่นก่อนเนาะครับเนาะ บาด มันก้อยปลาใส่มดแดง มันแม่นก้อยใส่ไข่มดแดงพี่น้อง เดี๋ยวดูเด้อ เจ้าที่เจ้าทางเด้อ น้ำหนองหลานเด้อ พร้อมกับทอดปลาคาบของพี่น้อง อันนี้ก็มาให้เบิ่งเด้อครับเด้อ ต้นของมัน ต้นหมากเฟียงป่า บัดนี้ก็บวกกับผักกระเดา บวกกับผักขั้นจองนำเนี่ย เอ้า โอ้ย จะวางกันเรื่องที่เดี๋ยวพี่น้อง แกะเข้าหน่อยนี่ พอหอมปากหอมคอ พอกินข้าวแซ่บ นี่ครับ มอบให้แก่พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ เอฟซีของพรานศักดิ์ครับ มา คือเก่า ผมห่วยพอดีเด้อ เอาท่า เนี่ย ถ้ามันตั้งใจไปแง่ดีๆนี่ ได้หลายพี่น้อง ไข่มดแดงเนี่ย คุยขึ้นมาบ่ได้ก็มีแต่ไข่มดแดงเนี่ย โอ้ แต่ว่ากินก้อยปลาทุกคน บวกมันกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันกากมันไหล ตั้งแต่เฮ็ดสุกแล้ว มันไม่กากนี่พี่น้อง เพราะว่ามันเอารสดีใส่ ผมก็ไปเคี้ยวขึ้นพร้อมแล้ว โอ้ คืนนี้เดียว รสชาติของมันนี่มันเป็นหอมๆนี่พี่น้อง มันบ่คืออย่างอันดอกสังไหม อันยอดสัง มันก็หอมคนละอย่างกัน อันนี้มันหอมอีกกลิ่นอย่างหนึ่งอีก เป็นเครื่องปลา อธิบายบ่ถูกไหม โอ้ย แต่มันแซ่บ มันก็ใบผักอีเลิศมันก็หอมคนละอย่างกันอีก คนละกลิ่นกัน ก็หอม นี่ใบบักจุ่ม โอ้ย เอิ้นว่าไงพี่น้องเอ้ยบ่ะ จุ่มฝรั่ง จุ่มอเมริกานี่เว้ย <laughs> เฮ้ย จุ่มหยัง อันนี้ก็คนละกลิ่นกันอีกไหม หลายอย่างหลายแนวครับพี่น้องครับ ว่าเรื่องผักของบ้านๆของเฮาเนาะ คนอีสานกินจังซี่แหละ กินฮอดแม่เป้ง เห็นบ่เนี่ย แต่ดุ่มๆอยู่ อันนี้เท่านั้น ไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงแล้ว จงไว้เฮ็ดไอ้สับบ่เบิด นะ มันผักหลายอย่างหลายแนวพี่น้องครับ มันอธิบายบ่ถูก บางเทื่อก็ได้ หอมละออก็บ่ได้เอามานำเด้อ แต่ใบเฟืองป่า ผักกะเดา ผักกะเดากินสดก็ได้ครับ เก็บไปทั้งต้นเนี่ยมาหั่น ก็กรอบๆ มัน จับเนี่ย อันนี้นี่ เป็นกับข้าวดี เป็นกับแกล้มกับชั้นยวน ชั้นยอด โอ้ บ่ผิดบ่ถืกพี่น้องเอ้ยบ่ ชั้นสุดยอดนี่แหละ เอ้า ว่าไง เพราะว่าอาหารบ้านๆ เนาะครับเนาะ ก็บ่ได้ อยู่ในภัตตาคารมันมีขายบ่ ถามมึงอะ บ่ ปลา แต่ปลาคาบของมีขายอยู่ในภัตตาคารเนี่ย <laughs> โอ้ ส่ำนี้ก็แล้วคาบหนึ่งไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งเขามาจากกระติบเพื่อนละโอ้ยมากินข้าวป่าเอาข้างหลังนี่เบียง มันไปยืนมาข้างหลังมาข้างล่างดู เห็นไหม สัตว์สาดาวสิ่งทุกโดเนี่ยเขาก็นั่นนะครับพี่น้องครับ เขาก็มาอาศัยอยู่นี่แต่ว่าอันใดสัตว์ใดควรกินก็ค่อยกินเด้อพี่น้องเด้อ ปลาปูปลา กุ้งหอยหมดนี่ครับเป็นอาหารของ มนุษย์อยู่แล้ว แต่ว่าสัตว์เสือได้เพิ่นห้ามอย่าไปเฮ็ดหรอกโอ้ หลายเหรอ เนี่ย นี่กินเบิดมันเปียง มั่งกินเอาพี่น้อง นะ ขั้นจองนะ ทำยังไงอะ เดี๋ยวตีว่านี่ล้นปางละ จุ่ม หอม โอ้โห เฮ้ย จักว่าจักกันสั่นจักว่าจักลืมเด้อพี่น้อง ต้องไปสดไข่มดแดง อ๋อ แม่เป้ง อ๋อ เอาหานี่ คักเลยพี่น้องคักเลย มันเบิดอยู่ จุ่ม ไม่เอา เอาไปจุ่ม อันนี้ไปเฟี้ยงปลามันต่างกันดิพี่น้องเด้อ แต่ว่าเข้ากันไหนก็ แต่โธ่ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย อาหารการกินมื้อนี้แหม โอ้เนาะ ติดตามต่อไปพี่น้อง พรานศักดิ์พาเลาะท่ง สิพาพ่อแม่พี่น้องไปหาอยู่กินแบบไหนเนี่ย หามาแล้วก็มาเฮ็ดกินเองแบบนี้แหละครับพี่น้องครับ ลุยให้เขา ติดตามต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ครับ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามและรับชมครับผม สวัสดีครับ